สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมารีวิวดินญี่ปุ่นนะคะ ดินที่ทำเองนะคะ ก็จะมี แป้งข้าวโพด กาวลาเท็กซ์ baby oil น้ำส้มสายชู สบู่ตัวนี้เราจะใช้ของอิงออนนะคะ จะมีความเหนียวเหนียวดี แล้วก็ ดินสอพองนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นดินที่เหนียวยืดอย่างนี้นะคะ ค่ะ ดินเหนียว อันนี้เพิ่งทำเสร็จนะคะ ทำเสร็จนี่ ที่เราทำเสร็จจะเป็นอย่างนี้นะคะ ยืด แต่ถ้าเกิดดินที่เราทำออกมาแล้ว มันจะมีลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้ ให้เราผสมสบู่อิงออนที่หลังนะคะ สบู่อิงออนที่เราแช่น้ำไว้แล้ว เป็นตัวนี้ นี่ แช่น้ำแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเหลวๆแล้วก็มาบี้บี้บี้เข้าหากันเลยค่ะ บี้ บี้เข้าไป ค่ะ ค่ะบี้นะคะ บี้เข้าไปเลยค่ะ ใช้เวลาหน่อยนะคะ ค่ะ เมื่อกี้ แล้วมันก็จะยืดนะคะ ค่ะ นะคะ ยืดแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ มาผสมสบู่ที่หลังนะคะ ดินสอพองเหมือนกันค่ะ เมื่อเรากวนดินเสร็จแล้ว ดินสอพองไม่ต้องใส่ผสมไปนะคะ ดินสอพองนี่เอาเป็นแบบผงๆเลยค่ะ แล้วก็มานวดเขาที่หลังนะคะ ตอนเราผสมดินตัวนี้เสร็จแล้ว ที่เราไปตั้งไฟนะคะ สามารถตั้งได้ในทั้ง เตาแก๊สแล้วก็ ไมโครเวฟเลยนะคะ ได้ทั้งสองอย่าง ค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นดินเพิ่งทำเสร็จเลย เนี่ยค่ะ ก็จะมีความยืด ความยืดความหยุ่นของเขานะคะ ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ผสมสบู่ ถ้ายังไม่ผสมสบู่มันจะยังไม่เป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ ถ้ายังไม่ผสมสบู่นะคะ แต่ก็ปั้นได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบยืดหยุ่นก็ใส่สบู่ลงไป แต่ถ้าไม่ใส่สบู่ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้ แต่สามารถปั้นได้นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นดินที่เราทำไว้เนาะ ก็ทำไว้เยอะเลย ปั้นตุ๊กตานะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราไว้ทำนะคะ อันนี้อย่าลืมนะคะ เป็นสบู่อิงออนนะคะ แล้วไปแช่น้ำไว้ ดีมาก ตัวนี้ ค่ะ ก็จะมารีวิวให้ดู รีวิวตัวนี้ให้ดูนะคะ นี่ อันนี้เป็นดินที่ผสมสีไปแล้ว นี่ ที่ปั้นตุ๊กตานะคะ ของจิ๋วก็ได้อะไรได้ทุกอย่างเลย จะเป็นสีอะคริลิกนะคะ ที่เราผสม เป็นสีอะคริลิกค่ะ ก็จะเป็นพวกตุ๊กตาอย่างนี้นะคะ นี่ อย่างนี้ นะคะ โดนัท โดเรมอนนะคะ อย่างนี้ โดเรมอน ใช้ดินตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ปั้น เราใช้ดินตัวนี้ที่ทำเองเลยค่ะ ค่ะ ตุ๊กตา โอ้ย นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ใช้ดินตัวนี้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ปั้นได้หมด ค่ะ นี่ ปิกาจู คนปิกาจูนะคะ ใช้ดินตัวนี้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย นะคะ นี่ เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้สูตรดินแบบดีๆ ลองไปปั้นก็ลองสูตรนี้ ทำดูนะคะ ว่าจะดีหรือเปล่า แต่ว่ามันก็ปั้นได้อยู่นะคะ ก็ลองไปทำดู อย่าลืมนะคะ สูตรก็จะมีดิน ก็จะมีแป้งข้าวโพด เบบี้ออยล์ น้ำส้มสายชู กาวลาเท็กซ์ สบู่อิงออน แล้วก็ ดินสอพองนะคะ ค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ